ท่านผู้ชมมีเป้าหมายจะซื้อรถยนต์ไหมฮะ ในปีนี้ ถ้าท่านมีเป้าหมายว่าจะซื้อขอให้ทำใจครับว่าท่านจะไม่ได้รับรถยนต์ภายในปีนี้ เร็วที่สุดสองเดือนอย่างแน่นอนเหตุผลเพราะว่าตอนนี้ทุกค่ายรถยนต์ในประเทศไทยแจ้งจดหมายบอกเหตุผลทำไมซื้อรถยนต์ในประเทศไทยต้องรอนานตั้งแต่สองเดือนจนถึงข้ามปีนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย The All New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Life Always Progresses.
ท่านผู้ชมมีเป้าหมายจะซื้อรถยนต์ไหมฮะ ในปีนี้ ถ้าท่านมีเป้าหมายว่าจะซื้อขอให้ทำใจครับว่าท่านจะไม่ได้รับรถยนต์ภายในปีนี้ เร็วที่สุดสองเดือนอย่างแน่นอนเหตุผลเพราะว่าตอนนี้ทุกค่ายรถยนต์ในประเทศไทยแจ้งจดหมายบอกเหตุผลทำไมซื้อรถยนต์ในประเทศไทยต้องรอนานตั้งแต่สองเดือนจนถึงข้ามปีนะครับ ปัญหาที่เราเคยนำเสนอมาอยู่ตลอดสถานการณ์ที่ผมเคยพูดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มันก็เกิดขึ้นนับตั้งแต่ที่โควิด สิบเก้า เริ่มระบาดมาโดยเฉพาะในช่วงขึ้นปีที่สองของโควิด สิบเก้า ก็คือให้จับตาดูว่าเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของ หนึ่ง จำนวนคนงานหายไปเพราะถูกปลดจากงาน สอง เมื่อไม่มีคนทำงานก็จะทำให้กระบวนการภาคการผลิตที่เชื่อมกันเป็นห่วงโซ่ในการผลิตนั้นสะดุดหยุดลงเพราะคนไม่มีคนที่จะทำงานมากพอ สาม เกิดจากการลดต้นทุนนะครับของภาคเอกชนเพราะไม่รู้ว่าเมื่อสองปีที่แล้วธุรกิจจะรอดหรือไม่รอดซึ่งขณะนี้เราก็เห็นว่าไม่รอดที่มีเยอะนะฮะและในที่สุดสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ สภาวะวิกฤตมันเกิดการฟื้นตัวได้ระดับหนึ่งความต้องการมันจะพุ่งสูงกว่าความสามารถในการที่ผลิตหรือขายสินค้าหรือขายของพูดง่ายๆเลยครับตอนนี้ฉันอยากได้ของมากกว่าแต่ว่าบริษัทนั้นไม่มีกำลังในการจะผลิตสินค้ามากพอและหนึ่งในนั้นก็คือไมโครชิปหรือไมโครโปรเซสเซอร์จนเราเรียกกันว่าเป็นยุคที่เรียกกันว่ายุคชิปหาย <laughs> ขอไปไม่ได้คำไม่ได้คำหยาบนะชิปในที่นี้คือชอช้างสระอีปอปาก็ชิปมันหายจริงๆเนี่ยครับเพราะไมโครชิปหรือไมโครโปรเซสเซอร์ชิปหายทั้งหมดเนี่ยนะฮะทำให้ ไมโครโปรเซสเซอร์หรืออุปกรณ์ทางด้านไมโครชิปซึ่งเป็นอุปกรณ์ในสมองกลสำคัญของรถยนต์รุ่นใหม่จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ แล้วเมื่อมันหายและแก้ไขไม่ได้ เราก็พบว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศประสบกับปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่องและดูเหมือนว่าจะต่อไปด้วยซ้ำไปนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ค่ายรถยนต์อย่างน้อยสามค่ายในประเทศไทย ออกจดหมายมาเลยฮะชี้แจงทาง Facebook ด้วยนะครับว่าในที่สุดไม่สามารถที่จะหนึ่ง จัดส่งมอบรถยนต์ตามที่จองเอาไว้ได้ทันตามเวลาสองในเวลาเดียวกันคือปิดรับจองบางรุ่นเพราะไม่สามารถที่จะผลิตและส่งมอบได้ทันนะครับ ไอ้อย่างสามค่ายเนี่ย แล้วก็คนก็แห่ซื้อมากๆเลยในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ที่เพิ่งผ่านไปในปีนี้ก็คือ Great Wall Motor นี่ก็ประกาศหยุดรับจอง Ora Good Cat เพราะว่ามีอยู่ในสต็อก backlog ตอนนี้ สามพันห้าร้อย กว่าคันนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีจากค่ายอื่นเช่นค่าย เอ็ม จี ก็เหมือนกันล่าสุดนั่นก็คือบริษัทนิสสันก็ออกมาบอกเหมือนกันครับว่าใครที่จองซื้อรุ่นไหนก็แล้วแต่ก็ต้องขออภัยว่าการจัดส่งคงจะล่าช้ากันออกไปนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาที่เกิดจากการชิปไม่พอต่อการผลิตและส่งมอบของรถยนต์ก็ยังทำให้กับค่ายรถยนต์ในประเทศไทยจำเป็นต้องมีการหยุดชะลอหรือถึงขั้นปิดสายพานการผลิต สะดุดหยุดลง อย่างเช่นในประเทศไทยก็มีค่าย Honda เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแม้แต่บางค่ายจะไม่แจ้งก็เถอะแต่ก็มีการเหลื่อมล้ำสลับเวลาเนื่องจากว่าอุปกรณ์ในการประกอบชิปไม่พอสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับสถานการณ์มันมันหนักขึ้นตรงไหนทราบไหมฮะตรงที่ว่าจีนแผ่นดินใหญ่ก็สั่งปิดล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้ เมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจีนเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินของจีนแต่วันนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด สิบเก้า โอไมครอนในจีนแผ่นดินใหญ่และการปิดล็อกดาวน์ของเซี่ยงไฮ้เนี่ยเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สี่ของมีนาคมจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับ เกือบเกือบจะสองเดือนละ แม้ว่ามีสัญญาณที่ดีว่าเริ่มจะคุมได้ตามนโยบายซีโร่โควิด แต่กว่าจะทำให้ภาคธุรกิจกลับมาเปิดทำงานได้ล่าสุดก็คือว่าต้องรอไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายน และท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นมหานครทางเศรษฐกิจของจีนซึ่งแน่นอนครับมีทั้งบริษัทห้างร้านขนาดใหญ่สำนักงานภูมิภาคของเอเชียของต่างชาติโรงงานที่ประกอบชิ้นส่วนโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนศูนย์กลางทางเทคโนโลยีบางอย่างก็อยู่ที่นั่นด้วยดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันถาโถมและซ้ำเติมให้กับบริษัทผลิตรถยนต์และประกอบรถยนต์ในประเทศไทยไม่มีชิ้นส่วนได้มากพอที่จะมาทำให้ส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าในประเทศไทย ดูมาล่าสุดเนี่ยนะครับสองเดือนนี่ถือว่าน้อยสุดแล้วนะถ้าหากว่าท่านจองรถแล้วต้องใช้เวลาสองเดือน หนึ่งปีนี่ถือว่ามากสุดครับและมีด้วยนะฮะสำหรับค่ายรถยนต์หลายค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายหรูหราก็แล้วแต่คุณต้องรอรถยนต์กันข้ามปีนะฮะนั้นจุดนี้เองครับจึงเชื่อว่าถ้าสถานการณ์มันแย่อย่างนี้ต่อไปนี่นะครับ ทั้งส่งช้า ผลิตไม่ทัน ประกอบไม่ได้เป้าหมายในการผลิตรถยนต์ตลอดทั้งปีนี้ หนึ่งจุดแปด ล้านคันประเทศไทยอาจไม่ถึงดวงดาวแล้วครับเพราะว่าผลิตไม่ถึงเป้าตลาดมีแรงซื้อแต่ไม่มีของขายนะฮะคุณสุวัฒน์สุภการเดชากุลนายกสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยแกก็ยังบอกนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยปี หกห้า เนี่ยคือตั้งเป้าว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคันนี่คือผลิตอย่างเดียวนะฮะส่วนผลิตจะส่งออกแล้วก็จะขายในประเทศเนี่ยปรากฏว่าเราต้องมาดูกันอีกทีการตั้งเป้า หนึ่งจุดแปด ล้านคันปีนี้ผลิตทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสี่ ที่ต้องเจอปัญหาของโควิดแล้วก็ล็อกดาวน์ช่วงนั้นมากกว่านี้อีกนะครับแบ่งเป็นการขายในประเทศนี่ แปดแสนห้าหมื่น คันและส่งออก เก้าแสนห้าหมื่น คันนะครับส่วนยอดยอดผลิตรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านคันเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดแปด ล้านคันอาจจะสะดุดนะฮะ และอาจจะทำให้ยอดสัดส่วนตรงนี้ไม่ถึงดวงดาวด้วยเพราะตอนนี้เจอสถานการณ์ของการไม่มีของผลิต และไม่สามารถผลิตตอบสนองต่อความต้องการอยากจะได้รถยนต์หลังจากที่เศรษฐกิจในประเทศเริ่มผ่อนคลายเริ่มทำงานได้เริ่มค้าขายได้และก็จะต้องกลับมาใช้รถยนต์นั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเพราะไม่รู้ครับท่านผู้ชมมีท่านไหนจองไหมฮะตอนนี้และท่านได้รับการปฏิเสธว่าไม่สามารถส่งมอบรถได้ตามเวลาหรือไม่ก็บอกบอกกันนะครับ